ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง eurozaza นะครับ ก็จะมาเล่นหมาป่าเดียวดายคนเดียวอีกแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับผมก็ไม่สบายอยู่นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ พร้อมกับเมื่อวานไปดูโดเรมอนเดอะมูฟวี่ใหม่มาครับ ซึ่งถ้าใครไปดูโดเรมอนเดอะมูฟวี่ภาคใหม่มาอย่าลืมไปคอมเมนต์ด้วยนะ
ดู ดู ดูฟังน้ำพ่อปะ
หืม
ฟังน้ำ
ว้าว AK ก็ตกใจหมดเลย AK สวัสดี โอ้สวัสดีพี่น้องประชาชน อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเอกนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อัดตัวขึ้นยิงหัว ทุกคนครับ เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เขาซ้ำศพผมครับ ซ้ำศพเหรอ เฮ้ย โอ้ย จะยิงสวนอ่ะ โอ้ย แตกแล้วเนี่ย แตกไปดิ ผิวไหวดังสายน้ำ เอา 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 AFK อยู่ด้วย ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ ตึงสวัสดี เฮีย หัวแตกไปดิ ชนะแบบสวยๆ ยะฮ่าฮ่า